สวัสดีนะครับ ภาพอดีตพระเอกเพลย์บอยฮ่องกง เฉินกวนซี ยุคหนึ่ง เขาทั้งหล่อทั้งดังมากๆ มีแฟนคลับติดตามมากมาย ทั่วเอเชียสำหรับเฉินกวนซี อดีตพระเอก และแรปเปอร์สุดหล่อ มาดเพลย์บอยชาวฮ่องกง ผู้เคยตกเป็นประเด็นมากับสุดฉาวกับสาวๆหลายต่อหลายคน เมื่อวันเวลาผ่านไป เฉินกวนซีได้แต่งงานมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นไร้ซึ่งข่าวฉาว มีการแชร์ภาพเฉินกวนซีเคียงคู่กับภรรยาคนสวยวัย สามสิบห้า ปี ไปชมการแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ด้วยกันแฟนๆที่เห็นภาพต่างไม่อยากเชื่อว่าอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว หลายคนก็ยังห่วงเพราะเขาดูผอมโทรมจนส่งผลถึงผิวและใบหน้า ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ